ให้น้องด้วยเร็วเร็วเร็ว เร็ว ถอยหลังให้น้องด้วย ตุนเข้าไปลูก ตุนเข้าไปแล้วหนุนหนุนข้างในลูกเร็ว ถุงเงินจะกินหมดแล้วลูก อืม ไปมุดตรงนั้นได้ไงลูก นู่นอยู่นู่นลูก ตุน อืมมุดมุด มุด มุดข้างล่างถุงเงิน เอา เอามุด <laughs> ถุงเงินมาให้กินน้ำ เอามุด เออ แบ่งน้องด้วยดิ นิสัยไม่ดี อยู่ด้วยกันต้องกินด้วยกันนี่ลูกนะ ขาบหนีน้องแล้วนิสัยดูนิสัยมัน ตัวใหญ่เท่าวันนี้แล้ว กินแล้วจะได้ขึ้นบ้าน